คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้อยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นเคยครับกับ 3 ทีมที่เหลือนะครับ เป็นทางด้านของทีมใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับซิตี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรง เช่นเดียวกับเบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับกำลังร้อนแรงเลยนะสำหรับแอสตันวิลล่า ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับนิวคาสเซิ่ลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเราไปลุ้นรับชมรับฟังกันเลยนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผลบอลเข้าเต็มๆจังๆหลายคู่เลยทีเดียวนะครับไปสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับคู่เมื่อวานเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องมองไปที่พรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับเป็นทางด้านของสเปอร์เอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยจริงๆครับส่วนฟูแล่มทำได้ดีเกินคาดนะครับเสมอกับอาร์เซนอลถือว่ากินราคาไปคู่นี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดโดนตามตีเสมอในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็เสียหูไปสำหรับใครที่เล่นนะส่วนตัวเต็งของผมอย่างวูฟแฮมตันนะครับโอ้โหออกนำโดนนำก่อนซะด้วยซ้ำ <laughs> แล้วก็ VR ลิฟคืนมาก็ กลับมาพลิกนำในช่วงนาทีที่ 88 นะครับเรียบร้อยนะสำหรับเอเวอร์ตันส่วนแมนยูครับโดนนำถึงก่อน 2-0 นะครับแล้วก็ตามบุก มาได้3-2 ก็ถือว่า เกือบไปเหมือนกันนะครับก็กินราคาไปครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ไบรตันนะครับเจอกับเวสต์แฮมเวสต์แฮมทำได้ดีกว่าไบรตันนะครับหวานเจี๊ยบเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ส่งท้ายค่ำคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ผลบอลเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับไปกดกุ้งเนี่ยนะครับเสียหายไปพอสมควรทั้งกดคู่แมนยูด้วยนะกดกุ้งนะฮะโดนไปแต่ว่านะครับตัวเต็งของผมอย่างวูฟแฮมตันทำราคาไปได้ดีครับแล้วก็ผมไปกดกุ้งเนี่ยโคโลนกับโวบวกด้วยนะครับส่วนไบรตันกับเวสต์แฮมเนี่ยผมกดเวสต์แฮมไปนะครับแล้วก็บอลทางด้านของบอลญี่ปุ่นก็นะครับหวานเจี๊ยบไปเหมือนกันนะนี่นะครับแล้วก็เอานะฮะก็สเปอร์นะครับผมกดต่ำไปอยู่1ตัวเมื่อวานก็ทำเงินได้ดีพอสมควรเลยวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับว่าชานนท์คนบ้าบอลจะออกในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับจัดไปฮะคู่แรกนะครับวิเคราะห์บอลคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับซิตี้นะครับก็ถือว่าน้องใหม่เจอกับยักษ์ใหญ่นะครับก็อันตรายเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้ราคาที่ออกมาครับซิตี้ต่อถึง2ลูก ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย นะครับก็เป็นปกติฮะที่ต้องต่อในราคานี้นะครับเป็นต่อถึงเกือบ14เท่านะครับก็น่าจะหวานเจี๊ยบฮะเชฟฟิลด์เพิ่งเตะ2เกมแพ้ทั้ง2เกมนะครับส่วนซิตี้ก็ชนะมา2เกมต่างกันลิบลับอยู่แล้วนะครับสำหรับฟอร์มนะอันดับที่2กับ16ครับ ทั้งคู่เคยเจอกันอยู่ทั้งหมด8เกมนะครับโดยใน8เกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิตี้ชนะถึง6นะครับเชฟฟิลด์ชนะแค่1เกมย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 นู่นเลยนะครับส่วนผลเสมอเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี 2006 นะ5นัดหลังสุดเป็นทางด้านของซิตี้เก็บเรียบทั้งหมดเลย นะซิตี้ไปเยือนเนี่ยไม่ค่อยยิงเยอะสักเท่าไหร่ครับไม่ขาดด้วยนะ 1-0 เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีแพ้ด้วยดังนั้นเกม เยือนของซิตี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่ครับเมื่อเจอกับเชฟฟิลด์นะครับซิตี้ในเกมเยือนเนี่ย4นัดหลังสุดนะครับมีเกม FA ครับอยู่1เกมเมื่อปี 2008 นะฮะแล้วก็ ภาพรวมที่เราจะเห็นในนัด ในระยะใกล้ที่สุดก็คือปี 2020 นะก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยที่จะดูดีนักสักเท่าไหร่แต่วันนี้ต่อค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับกับลูกควบแบบนี้นะ <laughs> กับลูกสองลูกแบบนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเตะที่ลูกครึ่งควบ2หรือลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์กินราคาไปทั้งหมด3เกมดังนั้นในแง่ของการทำเงินเนี่ยเชฟฟิลด์อาจจะดูดีกว่าซิตี้อยู่นิดนึงนะครับเชฟฟิลด์เพิ่งผ่านมา2เกมนัดแรกแพ้พาเลซคาบ้านครับนัดที่2โดนฟอเรสต์ในช่วงท้ายเกมด้วยสติอาจจะหลุดไปฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับผมมองว่านะจาก2นัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีเอาเส้นเลยนะครับมันก็ ต้องตามเรียนตามตรงนะ ครับขึ้นมามันก็เจอของจริงนิดนึงนะครับสำหรับน้องใหม่นะครับแล้วก็เกมนี้ไปเจอเกมใหญ่ด้วยอันตรายเหมือนกันนะครับ ส่วนซิตี้ครับฟอร์มในนัดล่าสุดเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้นะครับ1-0นะก่อนหน้านี้เสมอเซบีย่าแล้วก็เอาชนะในศึกซุปเปอร์คัพนะครับแล้วก็มีเกม พรีเมียร์ลีกชนะเบอร์ลี่ในนัดแรกนะครับ3เกมแรกเนี่ยก็ถือว่าเจอน้องใหม่ไป2ทีมเลยนะสำหรับซิตี้นัดแรกกดเบอร์ลี่ไปถึง3-0นะครับก็หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับก็ประสิทธิภาพก็ยังคงเหนือกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างชัดเจนครับซิตี้มันหลุดลอยไปไกลแล้วนะครับสำหรับฟอร์มแบบนี้นะครับส่วน ในราคา2ลูกแบบนี้ซิตี้ในเกมเยือนไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่แต่วันนี้มาต่อเยอะแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงปรับช่วงจูนอะไรเยอะพอสมควรเลยนะฮะต้องรอลุ้นในการจัดทัพด้วยนะครับส่วนเชฟฟิลด์จะเจอลินคอนครับบอลถ้วยนะแล้วก็ซิตี้จะได้พักยาวๆครับจะไปเจอฟูลแลมเวสต์แฮมแล้วก็ฟอเรสต์ครับงานง่ายพอสมควรครับกับเกมที่เหลือนะ ฮะเควินเดอบรอยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บในนัดนี้รวมถึงเบอร์นาร์โดซิลบาด้วยแล้วก็จอห์นสโตนนะครับที่เป็นตัวหลักเกือบทั้งหมดเลยนะ3ตัวส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตัวบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย นะครับแล้วก็นะฮะลีอันบรูสเตอร์นี่ตัวเก่งเหมือนกันนะตัวนี้เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย นะครับจะคือเราก็ยังมองไม่ออกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับใครจะ ทำได้ดีหรือไม่นะครับเบนนี่ตาโอเรโอซูรานะครับกุสตาโวฮาเมอร์นะครับเวนิซิอุสโซซานะครับเบนออสบอร์ หลายตัวก็ต้องเดี๋ยวเราก็ต้องจับตามองไปในช่วงระยะแรกของลีกแล้วกันนะครับว่าจะออก เกมในรูปแบบตัวผู้เล่นตัวไหนจะโดดเด่นขึ้นมานะครับอย่างโอลิเวอร์นอร์นี่ก็คุ้นชื่อคุ้นหูเหมือนกันฮะส่วนซิตี้นะครับไม่ต้องพูดถึงครับโอเรนฮาแรนนะครับจูเลียนอาวาเรสในนัดล่าสุดนะแจ็คกิลีดฟิลฟอร์เดนนะครับน่าจับตามองเหมือนกันครับกอริโอนะครับได้ปักหลักเป็นตัวจริงแล้วนะครับก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ดีเลยทีเดียววันนี้มาดูกันนะครับโอซูล่ายืนหน้าเป้าครับตาเรนอร์วูสนะครับคอสตาฮาเมอร์นะครับรารูซี่นี่นะครับออสบอร์นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักทั้งหมดนะตัวบาดเจ็บ นะครับมีอยู่หลายตัวเลยทีเดียวดังนั้นต้องนะครับ บาลด็อกนี่นะครับจอชบาลด็อก หลายๆตัวเลยนะมีการบัตรมีถ้าตัวนักเจ็บเยอะแบบนี้ตัวนักเตะเจ็บเยอะแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับตัวที่น่าจับตามองฮาเมอร์กดไป1ประตูแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันว่าเกมในแดนกลางเนี่ยจะสู้ซิตี้ได้หรือไม่นะครับซิตี้ขนเต็มกำลังอยู่แล้วนะครับฮาแลนด์อาวาเรสนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนในตำแหน่งนิดนึงนะปีที่แล้วเล่น 3-4 นะครับ 2-1 นะครับผมจำไม่ผิด 3-2 นะครับ 3-2 3-1 หรือเปล่าครับสำหรับซิตี้ปีที่แล้วนะคือเล่น5ครับหน้ามันจะวิ่ง3เลยแต่ว่าปีนี้เป๊ปเกอร์ล่านะครับถ้าใครดูซิตี้จริงๆนะปีนี้ผมคิดว่า นะครับเป๊ปเนี่ย คือ นะฮะสลับสับเปลี่ยนนักเตะเยอะพอสมควรเลยนะครับจะหมุนนักเตะนะเกมนี้ก็ต้องไปดูว่านะครับแล้วก็หมุนนักเตะเสร็จปุ๊บเขาจะไม่เล่นมุทะลุอย่างปีที่แล้วนะครับปีนี้จะค่อยๆต่อบอลกันให้เนียนตาพอสมควรเลยนะครับสำหรับทางด้านของลูกทีมของเป๊ปนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าการต่อบอลขึ้นเกมของซิตี้ก็ยังคงไม่รีบเร่งเท่าไหร่ครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมว่าในเกมนี้เนี่ย ในเรื่องของราคานะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยแต่ว่าเราจะไปมุ่งไปลองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันก็ใช่เรื่องอยู่นะเพราะว่าฟอร์มตอนนี้ไม่ดีเอาซะเลยฮะสติหลุดในช่วงท้ายเกมด้วยจากในเกมที่แล้วส่วนซิตี้ ถ้าวันนี้เนี่ยยิงเร็วนะครับแล้วค่อยๆเนียนไปเนี่ยผมว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยพร้อมเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องจับบอลขอแค่บอลถึงเขาแค่นั้นเองนะครับเขาอาจจะอารมณ์เสียใส่เป๊ปบ้างในเรื่องของเฮ้ยส่งบอลให้กูดินะครับส่งมาถ้ามึงแน่จริงเนี่ยมึงส่งมาแต่ว่าปีนี้การทำทีมของเป๊ปไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าใช้ตัวความหวังตัวเดียวค่อยๆต่อบอลขึ้นไปจริงๆครับสำหรับเป๊ปนะดังนั้นผมมองเกมว่าวันนี้ถึงจะต่อราคา2ลูกเนี่ยก็เป็นราคานะครับที่ มันต้องใส่กันไปอ่ะเพราะว่า มันมองเชฟฟิลด์ไม่ออกเหมือนกันครับสำหรับในช่วงเวลานี้ดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่าซิตี้จะทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะชนะขาดด้วยครับกับน้องใหม่วันนี้ฟันธงที่ซิตี้ฮะ คู่ถัดไปครับเบิร์นลี่น้องใหม่เช่นเดียวกันครับเจอกับแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มกำลังสดเลยทีเดียวฮะวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันว่าจะทำได้ดีหรือไม่นะครับวันนี้วิลล่าบุกมาต่อครึ่งนะครับไหลลงเหลือครึ่งเสมอครบครึ่งนะครับอาจจะเป็นบอล3หน้านะได้เปรียบแค่ฟอร์มแล้วก็ตัวผู้เล่นอยู่นิดนึงครับสำหรับแอสตันวิลล่าครับสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งนะครับเบอร์ลี่เพิ่งเตะไป1เกมแล้วก็พักเจอเกมเจอกับลูตันทาวน์ไป1เกมนะครับแล้วส่วนแอสตันวิลล่าชนะ1แพ้ไป1นะครับยิงไป 5-1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดในนัดล่าสุดนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่เมื่อเจอกันอาจจะออกหนักไปทางด้านของลูกเสมอซะส่วนใหญ่ครับเสมอไปถึง5เกม นะครับแล้วก็ มันแพ้ไป 3 เกมนะครับชนะไป 2 เกมกินราคาไป 6 เกมเลยนะครับเมื่อเจอกับแอสตันวิลล่าก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเกมในบ้านของเบอร์ลี่เนี่ยนะฮะก็พักหลังๆมานะครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าบุกมาต่อนะในปี 2022 ครับต้องไปฤดูกาลก่อนหน้านู้นเลยนะครับ <laughs> ที่เบอร์ลี่ยังคงโลดแล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะแต่ว่ามองภาพรวมแล้วผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรเลยครับสำหรับสถิติของทั้งคู่นะฮะ เบอร์ลี่เพิ่งเตะเกมแรกนะครับแพ้กับซิตี้ไป 3-0 ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซิตี้เหนือกว่าจริงๆนะครับแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับถึงเล่นหลัง 5 แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับเมื่อเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะโอ้โหนะครับเละเทะเหมือนกันนะครับรวมถึงโรดี้ซัดไปนาทีที่75 ด้วย นะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับเท่าไหร่ต้องปรับต้องจูนกันนิดนึงครับสำหรับเกม ต่อไปนะครับส่วนแอสตันวิลล่าเพิ่งกดทางด้านของฮิเบอร์เนียนมา 5-0 ครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะก็โอ้โหต่อถึง 1 ลูกแต่ว่าต่อฟอร์มตอนนี้ค่อนข้างจะสดใสจริงๆนะครับโอ้ใครยิงบ้างไม่รู้เนี่ยนะครับ นะครับทะลุไปก่อนหน้านี้ในลีกครับกดเอเวอร์ตันไป 4-0 ขาดลอยนะครับแต่ว่าเกมแรกเนี่ยสตาร์ทมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับลูกทีมของอูไนนะฮะ ดังนั้นภาพรวมของวิลล่าก็ยังวัดอะไรไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าฟอร์มในนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันผมมองว่าเอเวอร์ตันมันห่วยเองมากกว่า นะครับห่วยจริงๆครับเมื่อคืนก็เล่นไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเบอร์ลี่ในราคาครึ่งลูกก็ทำได้ดีนะเช่นเดียวกับแอสตันวิลล่านะครับก็บุกมาต่อแบบนี้ นะฮะเบอร์ลี่จะเล่นบอลถ้วยนะครับส่วนแอสตันวิลล่าจะเล่นบอลถ้วยอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปเจอกับลิเวอร์พูลพาเลซนะครับสเปอร์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับเบอร์ลี่นะครับซารี่อาจจะโดนแบนเหรอไม่น่านะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับเจคอบแรมซี่ไทรอนมิงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าทางด้านของน้องใหม่อย่างเบอร์ลี่เนี่ยจะมีตัวไหนที่โดดเด่นขึ้นมาครับจอชคันเลนนะครับตัวนี้ก็น่าจับตามองกันอยู่นะครับไบรอันฟอสเตอร์นี่ไลฟอสเตอร์นะครับเซนเดอร์เบิร์กนะครับตัวนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะเอ็มดูนี่นะครับดูค่านะครับโคเรียโช แจ็คคอกนี่นะครับก็น่าจับตามองกันอยู่นี่ต้องไปลุ้นในเรื่องของนักเตะฮะวันนี้วิลล่าจะมาในรูปแบบเดิมเลยนะครับเป็น 4-4-2 อยู่แล้วนะครับสำหรับของลูกทีมของเอมินายเอเมรี่นะครับจอห์นแม็กกินนะครับลุยส์นะครับคามาร่าไบลี่นะครับเดอร์บี้นะครับออริวัสกินครับขาดไม่ได้ครับกองหน้าเป้านะครับตอเรสคอนซาแครชนะครับรวมถึงดิกเน่ผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสเช่นเดิมนะครับส่วนทางด้านของเบอร์ลี่ครับเป็นฟอสเตอร์ครับเอ็มดูนี่นะครับ โคริโชนะครับบราซันโคเรนเบิร์กนะครับก็ อัลตราโอเชียนะครับที่นำเข้ามาใหม่เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะโรเบิร์ตนะครับดรักฮิลรวมถึงผู้รักษาประตูเป็นเทรฟฟอร์ดนะครับ นะครับซารี่โดนแบนไปนะครับก็เรียบร้อยเหมือนกันครับสำหรับตัวนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าเกมจะเป็นยังไงถ้ามองผิวเผินเนี่ยวิลล่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับตัวผู้เล่นออลลี่วัตกินเนี่ยแต่ปีนี้ออลลี่วัตกินอาจจะดู drop ๆไปนะครับสำหรับ2เกมแรกนะไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่กับเป็นเดบี้มากกว่าที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมมันวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าแอสตันวิลล่าได้เปรียบนะครับจากฟอร์มในนัดล่าสุดแต่ผมมองว่าด้วยราคามันค่อนข้างที่ก้ำกึ่งเหมือนกันแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยโอกาสจบเสมอเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยจริงๆฮะสำหรับผลเสมอนะนัดล่าสุดในบ้านของเบอร์ลี่แอสตันวิลล่าชนะไป 3-1 นะครับในเดือนสิงหาคมไม่ใกล้เคียงเลยแต่ว่าใกล้เคียงที่สุดก็เป็นกันยายนฮะดังนั้นจบที่ผลเสมอคู่นี้มีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงด้วยผมมองนะครับเบิร์นลี่ในปีที่แล้วเนี่ยในลีกล่างเนี่ยในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งจัดๆเลยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะทำเงินได้ดีหรือไม่เมื่อเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ถ้าเทียบฟอร์มเนี่ยนะครับในฟอร์มของแอสตันวิลล่าที่เจอกับเอเวอร์ตันมันห่วยกว่าจริงๆครับแต่วันนี้เจอกับเบิร์นลี่ที่ต้องบอกว่าในปีซีซั่นที่แล้วเนี่ยในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็ได้แชมป์ลีกล่างมาด้วยนะครับด้วย top form ด้วยแต่ปีนี้ขึ้นมาเจอของจริงเนี่ยมันก็อย่างว่านะครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้าน น่าจะมีโอกาสทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วผมมองว่าเจ้าบ้านอาจจะไม่แพ้ฮะแต่จะชนะได้ไหมก็อีกเรื่องฮะดังนั้นเกมในวันนี้มันก็ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะสำหรับแอสตันวิลล่าก็ต้องไปลุ้นดูว่าจะทำได้ดีเหมือนนัดที่แล้วหรือไม่แต่ว่าวันนี้มาเจอเบอร์ลี่ที่ผมมองว่าในบ้านค่อนข้างที่จะเหนียวจริงๆดังนั้นฟันธงที่เจ้าบ้านฮะ คู่สุดท้ายนะครับคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลครับงานนี้เป็นงานใหญ่เลย นะครับว่าจะออกฝั่งไหนครับราคาออกมาเป็นบอล3หน้านะฮะนิวคาสเซิลก็ยังคงไม่ได้เปรียบลิเวอร์พูลเยอะเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้เปรียบแค่เล่นในบ้านแค่นั้นเองครับสูงต่ำไปที่3ลูกนะครับไหลไปถึง3ลูกควบมองว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลที่หน้ากองหน้ายังคงมีประสิทธิภาพแต่กองหลังยังคง world class นะครับกองหน้า world class กองหลัง world class นี่นะครับส่วนนิวคาสเซิลปีนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับนิวคาสเซิลเตะไป2เกมชนะ1แพ้เป็น1ครับซึ่งเป็นการแพ้ซิตี้นะส่วนลิเวอร์พูลชนะ1เสมอ1นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยภาคหลังมาเป็นลิเวอร์พูลทั้งหมดที่ทำได้ดีกว่านะครับจะมีในปี 2020-21 ที่จบด้วยผลเสมอแต่ว่าการทำเงินเนี่ยกลับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลมากกว่านะครับนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเนี่ยนัดล่าสุดต่อลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับต่อราคานี้เลยนะแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 นะครับนิวคาสเซิลเอาเข้าจริงๆเนี่ยเมื่อเจอกับทีมใหญ่ก็ยังคงขาดประสบการณ์ตรงนี้พอสมควรครับทีมใหญ่อย่างแมนยูลิเวอร์พูลนะครับสเปอร์หรืออะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป๋ๆไปนิดนึงเหมือนกันครับดังนั้นเกมนี้ต้องไปดูว่า นะครับนิวคาสเซิลจะทำได้ดีหรือไม่นะครับแต่ว่าในสถิติในนัดล่าสุดไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักแต่ว่าการทำเงินเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับกินราคาค่อนข้างที่จะขาดหลายเกมเลยทีเดียวนะครับนิวคาสเซิลเพิ่งแพ้ซิตี้มานัดแรกกดวิลล่าไป 5-1 นะครับนัดล่าสุดก็เล่นเอาหืดจับแล้วก็โดนกดไปยาวเลยนะครับบูโน่กิมาเรสนะครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดเลยนะแอนโทนีกอร์ดอนนะครับตัวนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยน่าพูดถึงแต่ว่าโชว์ฟอร์มในสนามได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับอเล็กซานเดอร์อิชักครับขาดไม่ได้ตัวนี้ตัวลากเลื้อยเลยนะครับอย่าให้ตัวนี้ได้ลากเลื้อยอ่ะ ผมมองว่าแบบนั้นนะครับ ก็จัดจ้านเหมือนกันนะครับในเกมในนัดล่าสุดนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับเอาชนะบอร์นมัธมา 3-1 ครับช่วงแรกอาจจะเป๋ๆไปซะด้วยซ้ำนะครับก็เอาไม่อยู่เหมือนกันฮะก่อนหน้านี้เสมอเชลซีนะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่บุกดีนะครับแต่ว่ากองหลังมันห่วยจริงๆครับผมบอกตามตรงเลยนะเอาจริงๆเลยนะครับนิวคาสเซิลเล่นราคานี้กินไป2เกมครับส่วนลิเวอร์พูลในเกมเยือนเสมอครบครึ่งแบบนี้กิน3เกมดังนั้นสูสีครับถือว่าไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับ นิวคาสเซิลจะเจอไบรตันเบรนท์ฟอร์ดกับเชฟฟิลด์นะครับโจลิงตันมีการบาดเจ็บ รวมถึงโจเซฟวิลล็อกด้วยนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับอาคันทาร่าเหมือนจะลงมาซ้อมกับเพื่อนได้แล้วรวมกับเคอร์ติสโจนนะแค่ซ้อมนะครับเบจิติกน่าจะเจ็บหลายเกมอยู่ยาวๆนะฮะส่วนเทรนต์โอ้โหเทรนต์ถ้าเทรนต์มีปัญหาไม่ได้เลยนะครับจบเลย จบเลยเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลจะเจอวิลล่าวูฟแล้วก็เวสต์แฮมนะครับลุ้นให้มันเล่นดีแค่นั้นลิเวอร์พูลนะฮะ วันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยฮะอาจจะเป็นในชุดหลักชุดเดิมจากเกมที่แล้วหมดเลยครับอิชากิน่าเป้าครับมิเกลเมลอนนะครับกอร์ดอนฝั่งซ้ายโจลิงตันนะครับกิมาเรสนะครับโทนารีจากเอซีมิลานนั่นเองครับชาฮะโบสแมนนะครับแดนเบิร์นส์แล้วก็ทีเปียผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปฮะ ส่วนลิเวอร์พูลครับนำทีมโดยเช่นเคยนะครับโจต้าครับดีอาร์ตตัวนี้ก็ยังคงความอันตรายไม่มีใครพูดถึงนะครับแต่เมื่อเขาได้โอกาสบอลเข้าเท้าเนี่ยพร้อมส่งเสมอนะครับซาร่าอาจจะดูกระวนกระวายไปนิดนึงนะครับมีข่าวย้ายทีมด้วยสำหรับตัวนี้นะครับโซบอสไลท์ปีแล้วเกมที่แล้วเป็น Man of the Match นะครับแมคคาลิเตอร์อุทธรณ์ผ่านแล้วเหรอนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับโดนแดงโดยตรงด้วยนะหรือว่าอุทธรณ์ผ่านแล้วนะครับก็จัดไปครับสำหรับตัวนี้กักโปโคดี้กักโปมันไม่ใช่ตำแหน่งของเขาจริงๆครับสำหรับโคดี้กักโปถ้าซาร่าย้ายนะผมคิดว่าเอาโคดี้กักโปขึ้นไปยืนก็ได้นะฮะดังนั้นผมที่จริงผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมอยากมองสายเลือดใหม่ของลิเวอร์พูลมากกว่านะครับโอ้วันนี้ถ้าเป็นมาติบดีกว่าโกนาเด้แน่นอนครับโกนาเด้ไม่มีแม้กระทั่ง ซ้อมกับเพื่อนนะครับมีโอกาสบาดเจ็บด้วยนะครับรวมถึง ตัวอื่นนะครับส่วนอาโนน่าจะลงแหละนะครับอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยขนาดเองโรเบอร์สันครับผู้รักษาประตูเป็นเบเกอร์ดังนั้นผมมองว่าเกมนี้สูสีกันพอสมควรครับลิเวอร์พูลมีกองหน้าที่ดีแต่กองหลังที่ห่วยฮะเหมือนเดิมครับดังนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียประตูแน่ๆผมคิดว่าเจออีชักกับมิเกลเมลอนแล้วก็กอร์ดอนเนี่ยปั่นป่วนในแผงหลังอย่างแน่นอนฮะส่วนนิวคาสเซิลถึงจะรับเหนียวครับแต่ผมมองว่าเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เนี่ยลิเวอร์พูลยังคงยิงนิวคาสเซิลได้ดีพอสมควรนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าทั้งคู่อาจจะสูสีกันแล้วก็เปิดเป็นเกมทั้งคู่เนี่ยนะครับหลังๆมาเป็นเกมที่บอลลุกดี ดีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเคยเลยนะดังนั้นเกมในวันนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีอาจจะไปฝั่งไหนก็ได้ครับซ้ายหรือขวาก็ดีนะแต่ผมมองว่าเกมนี้ที่สูงต่ำเปิดถึง3ลูกแล้วไหลไป3ลูกควบเนี่ย3ลูกอาจจะมียืนพื้นกันครับ 2-1 อาจจะออกทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลหรือลิเวอร์พูลก็ได้นะถึงผมเป็นเชียร์เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าไหวเหมือนกันครับสำหรับลิเวอร์พูลดังนั้นมองในเกมนี้เนี่ยผมอาจจะหนีไปที่ราคาสูงก็ได้ นะครับน่าจะจับต้องได้มากกว่า 2-1 อาจจะยืนพื้นครับแต่ว่าไปลุ้นเม็ด3เม็ด4แล้วกันไปลุ้นเม็ด4เม็ด3เม็ด4อาจจะมีเห็นกันครับสำหรับในคู่นี้ผมวิ่งที่สกอร์สูงน่าจะน่าไว้ใจมากกว่านะครับดังนั้น3ตัวโชแน่วันนี้ซิตี้ฮะ เบอร์ลี่นะครับไม่แพ้ในบ้านอย่างแน่นอนแล้วก็คู่สูงในคู่สุดท้ายนะครับนี่3ตัวนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยแล้วหวังว่าเราจะผ่านค่ำคืนนี้นะครับไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ร่ำๆรวยๆเฮงๆสำหรับทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม